เตรียมเฮ พม. คอนเฟิร์ม เบี้ยเด็กแรกเกิดออก 10 กันยายน 63 นี้ ลุ้นได้เงินตกเบิกเพิ่มกว่าล้านรายเลยครับ ข่าวความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประจำเดือนกันยายน ทางเพจ Facebook นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม. ได้โพสต์ภาพที่มีข้อความประชาสัมพันธ์ ระบุถึงการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด งวดประจำเดือนกันยายน 2563 โดยระบุความตอนหนึ่งว่า เงินอุดหนุนเด็กออกวันที่ 10 กันยายน 2563 600 บาทต่อเดือน โดยมีผู้ได้รับสิทธิ์ประจำเดือนกันยายนจำนวน 1,763,791 รายครับ คิดเป็นเงินจำนวน 1,899,370,800 บาทครับ ทั้งนี้ในการจ่ายวันที่ 10 กันยายนนี้ จะแบ่งเป็นการจ่ายตรงงวดให้กับผู้มีสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น 1,763,797 ราย คิดเป็นเงินจำนวน 1,058,278,200 บาท และจ่ายให้กับกลุ่มตกเบิกอีกจำนวน 1,402,349 ราย คิดเป็นเงินที่จะจ่ายตกเบิกในงวดนี้จำนวน 841,092,600 บาทครับ โดยกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะได้เฉพาะตรงงวดหรือรวมตกเบิกด้วยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการตกเบิกต้องรอรุ้นวันพรุ่งนี้ว่าจะมีการโอนเงินตกเบิกเข้าให้ด้วยไหม เพราะกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะได้เฉพาะตรงงวดหรือรวมตกเบิกด้วยครับ ก็รอรุ้นกันพรุ่งนี้ว่าจะได้รับทั้งตรงงวดและตกเบิกไหม ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองเด็กล่วงหน้าสำหรับที่จะได้รับเงินในวันที่ 10 กันยายนวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่มีประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้เป็นประจำนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ